สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการแจงยอดนะคะสำหรับใครที่ซื้อยอดปกติจะเข้ารหัสได้เลยนะคะ คะแนนจะถูกแจงไปที่รหัสแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อที่ยอด Bmc ให้เราไปดูตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าไปแจงยอด ลงรหัสที่เราต้องการที่จะลงหรือรักษายอดเราเราก็ใส่รหัสเรา นี่ค่ะ ยอด Bmc นะคะ ตรงนี้จะเป็นแจ้งยอด Bmc อ่าเดี๋ยวเราจิ้มเข้าไปนะคะ พอเราจิ้มแล้วจะเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ หน้านี้นะคะจะเห็นสีเขียวๆที่เป็นลูกศรนะคะ ลูกศรตรงนี้ก็คือบิลค่ะ บิลหนึ่ง บิลที่สอง บิลที่สามนะคะ แจงได้ทีละบิลนะคะ ไม่สามารถแจงรวบทุกบิลทีเดียวได้นะนะคะ เราซื้อกี่ครั้งเราก็แจงตามจำนวนครั้งที่เราซื้อแล้วก็จะมีคะแนนเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีคะแนนแจ้งอ่ะบิลนี้สี่ร้อยสิบ บิลนี้แปดร้อย บิลนี้สองร้อยหกสิบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแจง วิธีการแจงเราจิ้มตรงลูกศรสีเขียวเลยค่ะ เราจะเอาอันไหน อ่ะเดี๋ยวปุ้ยเลือกก่อนนะคะ เอาบิลกลาง เนื่องจาก แล้วก็เลือกรหัสนะคะ ว่าเราจะแจงลงของใคร อันนี้แจงลงของรหัสผู้อื่นนะคะ ปุ้ยก็จะใช้วิธีการจดรหัสไว้แล้ว อ่ะหนึ่งหนึ่งสาม สี่ แปด เจ็ดเก้า กดตรวจสอบนะคะ พอเรากดตรวจสอบ ตรงนี้ก็จะขึ้นประวัติมา ตรงนี้ชื่อนะคะ ชื่อสกุล แล้วก็ถ้า พี วี ส่วนตัวเดือนนี้ยังเป็นศูนย์นะคะ ยังเป็นศูนย์ตรงนี้ แสดงว่าเรายังไม่ได้รักษายอดนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ในระหว่างการสะสมอัปเกรดให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าหมดอายุอัปเกรดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ เพราะบางคนหลายคนจะพลาดในเรื่องของการเลยอายุอัปเกรดนะคะ ต้องใส่คะแนนเพิ่ม แล้วก็วันหมดอายุบางคนครบปีแล้ว เวลาแจงยอดตรงนี้มันจะเป็นสีแดงเลยนะคะ ขึ้นเตือน ถ้าหมดอายุแล้วเราก็ต่ออายุเท่านั้นเองนะคะ อ่าตอนนี้ก็จะแจงนะคะ ได้รหัสที่เราต้องการ คนนี้เขาซื้อกาแฟสิบกล่องค่ะ ถ้าเรามีสิบกล่องเราขี้เกียจจิ้มสิบครั้งเราก็มาพิมพ์ตรงช่องนี้ได้เลย ช่องนี้นะคะ เราก็ ลบก่อน แล้วก็พิมพ์ว่าสิบ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็กดตรวจสอบ เมื่อเรากดตรวจสอบแล้ว ให้เรากดบันทึกนะคะ ตรวจสอบก่อนแล้วก็บันทึก อ่าแล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้ถ้าเราจะย้อนกลับมาดูเมื่อเราออกจากเว็บไซต์นะ ให้เรามาดูตรงข้อมูลการซื้อขายนะคะ เราก็อยู่กระเป๋าที่สามนะคะ เราก็จะเจอหน้านี้ให้อยู่ตรงแจงยอดนะคะ อ่า เมื่อกี้ปุ้ยแจงลงพี่อุ่นเรือนนะคะ สองร้อยคะแนนกาแฟสิบกล่อง ตรงนี้เนี่ยรหัสตรงเนี้ยเราสามารถจิ้มเพื่อไปตรวจสอบว่าเข้ารหัสหรือยัง จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่ผังนะคะ แล้วเราก็มาดูนี่ค่ะ ถ้าขึ้นตรงนี้นะ พี วี ส่วนตัวเดือนนี้ค่ะ แสดงว่าอันนี้รักษายอดไปสองร้อยนะคะ เหลืออีกห้าสิบคะแนนนะคะ ตรงนี้นี่คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการแจงยอดค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆกับทุกๆรหัสนะคะ แต่ข้อควรระวังของแต่ละรหัสนะคะ มีอยู่ว่าบางคนอยู่ในช่วงสะสมอัปเกรด เดือนที่แล้วเพิ่งสมัครซื้อไปแล้วเจ็ดร้อยคะแนน คะแนนจะขึ้นตรงนี้ ถ้าคะแนนเดือนที่แล้วนะคะ เจ็ดร้อยคะแนน พอเดือนนี้ แล้วเขาก็จะขึ้นเดือนนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ คือ พี วี ส่วนตัวเดือนนี้ ซื้อเดือนไหนมันจะขึ้นมาตลอดตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเดือนถัดไป จุดตรง พี วี ส่วนตัว จะเป็นศูนย์ แต่ พี วี ตรงนี้คือเจ็ดร้อยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเวลาเรามาแจงเพื่ออัปเกรดตัวเองให้ขึ้นตำแหน่ง X เราเวลาเราแจงปุ๊บเขาจะโชว์ ตรงแจงยอดเขาจะโชว์แค่ตรงนี้ค่ะ เขาจะโชว์แค่ตรงนี้นะคะเอตรงนี้นะคะ นี่ตรง พี วี เป็นศูนย์นะคะ บางคนคิดว่าตัวเองเหลือ สามพัน คะแนนเติม สามพัน ก็มันก็จะกลายเป็น สามพันเจ็ดร้อย เข้าใจไหมคะ สามพันเจ็ดร้อย เราทำอย่างนี้ถ้าเราใครทำผิดพลาดก็ยกเลิกบิลได้ เดี๋ยวปุ้ยจะอัดคลิปวิธีการยกเลิกบิลให้นะคะ สวัสดีค่ะ